สวัสดีครับ อยากทำ content YouTube ไมโครโฟนก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญสำหรับในการทำ content อยู่ด้วยกันกับช่อง KANISORN กับช่วงลองให้รู้ วันนี้มี Wireless Microphone มาแนะนำที่สำคัญคือราคาถูกมากครับ เริ่มแกะกล่องกันก่อนเลยแล้วกันไปดูตอนแกะกล่องกันเลย ก็ในกล่องของเรานะครับ เราจะมาดูตอน แกะกล่องกัน จะมา ก็มีตัวที่เป็น Hot Shoe เอาไว้ติดบนหัวกล้องได้ เป็นตัวอะแดปเตอร์มาแถมมาในกล่องเลย ในกล่องก็จะมีอุปกรณ์คร่าวๆ ก็จะมีสายสัญญาณที่ต่อเข้ากับกล้องของเรา และตัวส่งสัญญาณ นี่พระเอกของงานของเราเลยนะ มีทั้งตัวรับและก็ตัวส่งนะครับ และครับ เสียงที่คุณได้ยินตอนนี้เป็นเสียงจากไมโครโฟน Shure T1R1 Wireless Microphone ครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวไมโครโฟนตัวนี้เป็นไมโครโฟนที่ราคาย่อมเยามากๆสำหรับคนที่เริ่มต้นทำ content YouTube ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งคนที่เริ่มต้นทำ content การมีไมโครโฟนสักตัวเป็นสิ่งที่ดี ไมค์ Wireless Shure T1R1 รอบๆตัวเครื่องก็จะมีช่องหูฟัง ช่องไมค์มี knob สามารถปรับความดังของเสียงได้ มีสวิตช์กดเปลี่ยนคลื่นสัญญาณได้ ตัวนี้เป็นคลื่นสัญญาณแบบ UHF ใส่ถ่านแบบ 2A 2 ก้อน ก็เป็น 1 ตัวรับ 1 ตัวส่งก็เป็น 4 ก้อนนะครับ ก็สามารถหาซื้อถ่านได้ง่ายตามตลาดทั่วไปเลย เขาบอกว่าตัวนี้มีระยะการใช้งานอยู่ที่ 50 เมตรนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ 80 กรัม ไม่รวมแบตเตอรี่ทั้งตัวรับและตัวส่งนะครับ จุดเด่นของ Wireless Microphone คือไม่มีสายระโยงระยาง ตอนนี้กล้องที่ถ่ายที่ทุกคนได้ดูอยู่ตอนนี้อยู่ห่างผมประมาณเกือบ2 เมตร ก็เป็นความสะดวกอีกแบบหนึ่งที่ใช้เป็น Wireless ติดบนหัวกล้อง แล้วก็เป็นติดปกเสื้อตรงนี้นะครับ ก็เป็นตัว Wireless Mic แบบนี้นะฮะ ก็สะดวกดีครับทำงานสะดวก ทำ content จะเดิน vlog จะพูดสัมภาษณ์ หรืออะไรทำนองนี้ก็สะดวกครับใช้งานง่าย ไม่ยุ่งยากใส่ถ่านแล้วก็เปิดสวิตช์ตัว knob ก็สามารถใช้งานได้เลย ถ้าพูดถึงเรื่องเสียง ผมคิดว่ามันแตกต่างแน่นอนครับ กับการใช้ไมค์เดิมๆของตัวกล้อง ลองไปทดสอบกันดูครับ ผมมีคลิปทดสอบจากโทรศัพท์มือถือ และจากกล้องว่าเสียงคุณภาพประมาณไหน ใช้งานได้จริงหรือเปล่าในราคานี้ ไปดูการทดสอบแรกกันเลยครับสำหรับการทดสอบเสียงที่ได้จากกล้องและเสียงที่ได้จากไมโครโฟนไวเลสตัวนี้ติดเข้ากับกล้อง ไปดูกันเลยครับ
ครับตอนนี้ก็เป็นเสียงที่ได้ยินจากกล้องโอลิมปัสนะครับไม่ได้ต่อไมค์แยก ก็เป็นเสียงสดๆจากกล้องเลย จะได้ประมาณนี้ ลองเปรียบเทียบกันดูครับ สวัสดีครับ เสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นเสียงจากไมค์ไวเลส Shure T1R1 ที่ติดคู่กับ Olympus OMD EM5 Mark II นั่นเองนะครับ เสียงที่ได้จากไมค์ไวเลสก็จะประมาณนี้ ลองฟังกันดู
ก็เห็นความแตกต่างนะครับ ต่อไปก็สำหรับสาย content ที่เพิ่งเริ่มต้นใช้โทรศัพท์มือถือในการถ่ายทำวิดีโอ content ไมค์ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ ลองไปดูคลิปทดสอบกันดูครับ
สวัสดีครับ เสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้เป็นเสียงจากไมค์กล้อง iPhone เป็น iPhone 6 นะครับ ไม่ได้ต่อไมค์แยกใดๆทั้งสิ้น ลองฟังเสียงเปรียบเทียบกันดู ตอนนี้มีรถวิ่งอยู่มากมายนะครับ ก็มีเสียง ambience รอบๆเยอะมาก สวัสดีครับ เสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้เป็นเสียงจากไมค์ไวเลสนะครับ Shure T1R1 ทดสอบเสียบกับโทรศัพท์มือถือนะครับ ตอนนี้เป็น iPhone 6 ลองเปรียบเทียบกันดูครับ ในสภาวะที่มีเสียงรอบๆมากมาย รถวิ่งกันเยอะแยะมากมายนะฮะ ก็การรับเสียงเป็นยังไง การตัดเสียงรบกวนเป็นยังไงลองดูครับ
ก็เห็นความแตกต่างสำหรับการทดสอบในคลิปที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้ ก็ถือว่าคุ้มราคา ก็สรุปนะครับ ดูจากคลิปที่ได้ทำการทดสอบแล้ว วัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างและราคา เริ่มต้นกันที่การทดสอบ ผมรู้สึกว่าให้เสียงที่ดีนะครับ ชัดเจนสัญญาณมาเต็มแน่นอน ใช้งานสะดวกง่าย แล้วก็ไม่มีสายระยงระยางให้มันแบบยุ่งยาก คุณภาพวัสดุอุปกรณ์ ตัวนี้เป็นพลาสติกแบบไม่ค่อยแข็งแรงฮะก็ถ้าเป็นไปได้อย่าทำหล่นนะครับ เจ๊งแน่ๆ ส่วนราคาตัวนี้ราคาอยู่ที่ 500 บาท อาจจะตกใจ Wireless Microphone ตัวนี้ราคา 500 บาทครับ ผมซื้อมาจาก อ๋อ ยังไม่มีสปอนเซอร์นะฮะ
ยังไม่มีสปอนเซอร์นะ
ก็เลยเซ็นเซอร์ไว้ก่อน ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับไมโครโฟน wireless ตัวนี้ ตอนนี้ผมก็ติดอยู่กับกล้อง Sony A7 คุณภาพเสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้ ไมค์ติดอยู่ตรงนี้ ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับช่อง KANISORN ก็จะมีอุปกรณ์ มาแนะนำไม่ว่าจะเป็นจิปาถะเลยฮะทุกๆอย่าง อยากให้ทำรีวิวอะไร อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ และก็อย่าลืมก่อนจากกันไปนะครับ กด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ